สวัสดีครับ ผมดร.วุฒิชัย วิสุทธิพรต วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก สถาบันพระบรมชนก กระทรวงสาธารณสุข ผิวเปลือกส้ม หรือว่าเซลลูไลท์ เป็นภาวะความผิดปกติการสะสมไขมันชั้นใต้ผิวหนัง ซึ่งสามารถพบได้ทั้งในผู้หญิงและผู้ชาย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรามักจะพบการสะสมไขมันที่ผิดปกติในผู้หญิงมากกว่า ทั้งนี้เนื่องจากความแตกต่างของสรีรวิทยา การสะสมไขมันที่ผิดปกติในชั้นผิวหนังนั้น นอกจากทำให้ผิวหนังมีลักษณะขรุขระเหมือนเปลือกส้มแล้ว ยังรบกวนการไหลเวียนโลหิตทำให้ผู้ที่มีการสะสมไขมันที่ผิดปกตินั้น เกิดอาการเจ็บปวดบริเวณที่มีการสะสม ในปัจจุบันนี้ได้มีการพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์หลาย ๆ ชนิด เพื่อจะลดอาการผิวเปลือกส้ม รวมถึงการใช้การนวดไทยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ วิธีการเหล่านั้นมีประสิทธิผลที่แตกต่างกัน ทั้งนี้เนื่องจากกระบวนการและปัจจัยเฉพาะบุคคลมีความแตกต่างกัน ผู้วิจัยมีความปรารถนาที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อรักษาอาการผิวเปลือกส้ม รวมถึงการสะสมไขมันที่ผิดปกติ โดยพัฒนามาจากองค์ความรู้ภูมิปัญญาไทยและสมุนไพรไทย เพื่อให้เกิดการต่อยอดการพัฒนาสมุนไพรในประเทศที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคต ตรีกระตุกเป็นพิกัดยาไทยที่เป็นองค์ประกอบของสมุนไพรรสร้อนจำนวน 3 ชนิด ได้แก่ขิง พริกไทย ดีปลี โดยทั่วไปแล้วทางการแพทย์แผนไทยพิกัดตรีกระตุกจะใช้สำหรับรักษาผู้ป่วยที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ไอขับเสมหะ รวมถึงใช้ในการปรับธาตุตามทฤษฎีทางการแพทย์แผนไทย แต่ในเชิงการวิจัยแล้วเราพบว่าสมุนไพรทั้ง 3 ชนิดนั้น มีองค์ประกอบสำคัญ 3 อย่างอันได้แก่ไปเปอรีน จิงเจอรอล และชากออล ซึ่งในการวิจัยในเชิงห้องปฏิบัติการเราพบว่าสารสำคัญทั้ง 3 ชนิดในสมุนไพรทั้ง 3 อย่างนี้ สามารถกระตุ้นให้เกิดการสลายตัวของไขมันในเซลล์ไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากผลการศึกษาวิจัยดังกล่าว ผู้วิจัยจึงมีความประสงค์ที่จะพัฒนาพิกัดยาตรีกระตุกให้เป็นผลิตภัณฑ์รักษาผิวเปลือกส้ม ที่เกิดจากการสะสมไขมันที่ผิดปกติในชั้นผิวหนัง ถึงแม้ว่าสารสกัดสมุนไพรทั้ง 3 ชนิดจะแสดงประสิทธิภาพในการสลายไขมันในระดับห้องปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ในระหว่างการวิจัยเราพบว่าสมุนไพรทั้ง 3 ชนิดนั้น มีข้อเสียอยู่ 3 ประการ ประการแรก สมุนไพรมีสีที่เข้ม มีกลิ่นที่แรง จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสมุนไพรทั้ง 3 ชนิดนั้น มีลักษณะที่ไม่น่าใช้ นอกจากนี้ผู้วิจัยยังพบว่าสารสำคัญทั้ง 3 ชนิดที่มาจากสารสกัดสมุนไพรนั้น มีความไม่คงตัวหากเก็บไว้ในสภาวะที่ไม่เหมาะสม จากข้อเสียและข้อจำกัดดังกล่าวนั้น ผู้วิจัยจึงได้พยายามที่จะคิดค้น อนุภาคขนาดเล็กเพื่อใช้ในการเก็บกักสารสำคัญที่ได้จากสารสกัดสมุนไพร ซึ่งเราพบว่าหลังจากที่เราพัฒนาสารอนุภาคขนาดเล็กในการเก็บกักสารสำคัญในสมุนไพรแล้ว เราสามารถได้อนุภาคที่มีขนาดเล็ก มีสีที่ซีดลง และสามารถกำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ลงไปได้ และหลังจากที่เราผสมอนุภาคที่เก็บกักสารสำคัญที่อยู่ในสมุนไพรลงไปในตำรับครีมที่เราต้องการ เราพบว่าครีมที่เราได้ มีลักษณะที่น่าใช้ มีกลิ่นที่ดีขึ้น และนอกจากนี้สารสำคัญที่อยู่ในอนุภาคยังคงอยู่ในตำรับไม่สูญหายไปไหน
ในการศึกษาวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยได้พัฒนาสารสกัดทั้ง 3 ชนิด ให้เก็บกักอยู่ในอนุภาคขนาดไมโครเมตร โดยใช้เทคนิค Water in Silicone Emulsion ซึ่งเทคนิคดังกล่าวได้รับการจดสิทธิบัตรตามหมายเลขคำขอเลขที่ 0801004680 ทั้งนี้เพื่อเพิ่มการดูดซึมเข้าสู่ผิวหนัง และเพิ่มความคงตัวของสารสำคัญในตำรับ โดยในการพัฒนาพบว่าสารสกัดสามารถเก็บไว้ในอนุภาคขนาด 2-5 ไมโครเมตร และเมื่อผสมอนุภาคดังกล่าวลงในตำรับครีมนวดที่ออกแบบขึ้น พบว่าผลิตภัณฑ์มีลักษณะที่น่าใช้ มีกลิ่นที่ดีขึ้น และยังสามารถเก็บรักษาสารสำคัญให้มีความคงตัวอยู่ในสภาวะเร่งได้อีกด้วย หลังการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้ว ผู้วิจัยได้มีการประเมินประสิทธิผลทางคลินิก ในผู้หญิงจำนวน 44 คนที่มีปัญหาผิวเปลือกส้ม โดยให้อาสาสมัครทาผลิตภัณฑ์ทาผิวตีกระตุก เปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์หลอกเป็นระยะเวลา 8 สัปดาห์ และทำการประเมินประสิทธิภาพทางคลินิกด้วยการถ่ายภาพต้นขา วัดการไหลเวียนเลือดด้วยเครื่องเพอริสแกนเลเซอร์ดอปเลอร์ ผลการศึกษาพบว่า อาสาสมัครมีผิวที่เรียบเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และมีการไหลเวียนเลือดภายใต้ผิวหนังที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ภายในระยะเวลา 8 สัปดาห์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ตีกระตุก นอกจากเป็นการพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค โดยการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีเภสัชกรรม และองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทย ยังเป็นการส่งเสริมให้มีการใช้วัตถุดิบสมุนไพรภายในประเทศ ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรผู้ปลูกสมุนไพรมีทางเลือกในการกระจายสมุนไพรมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการรักษาและธำรงไว้ซึ่งองค์ความรู้ของคนไทย ที่พร้อมจะส่งต่อไปยังลูกหลานรุ่นสู่รุ่น ขอขอบคุณ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลก สถาบันพระบรมราชชนก กระทรวงสาธารณสุข คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย องค์การมหาชน ทีเซล